แต่ต้องถามพี่เสมก่อน
งั้นก็ช่วยอุดหนุนพี่หน่อยสิจ๊ะสวยอยู่แล้วเนี่ยยิ่งได้ใส่ชุดสวยๆอีกคราวนี้ยิ่งสวยไปกันใหญ่ล่ะใช่ไหมจ๊ะพ่อเสม
เห็นด้วยนะ ถ้าพินได้ใส่ชุดนี้ ต้องน่ารักมาก คงทำให้พี่อยากอยู่ใกล้พินตลอดเวลา ไม่อยากห่างเชียว
แหมพ่อเสมเนี่ย ดูเลิกมั่นเลิกแต่งหรือยังทุกคนที่เนี่ยรอฟังข่าวอยู่นะ
คงต้องบวชให้แม่ก่อนจ้ะ
โอ้ยงั้นก็รีบๆบวชเข้า
พี่
เอาเถอะไม่เห็นต้องอายอะไร
พินชอบชุดไหนฉันซื้อชุดนั้นล่ะ
งั้นเดี๋ยวพี่ดูให้ สีขาวหรือสีชมพูดี
สีขาวจ้ะ
จ้ะชุดแต่งงานไว้เดี๋ยวใกล้ๆค่อยมาดูนะ หรือว่าชอบแบบไหนสั่งตัดได้จ้ะ
แม่กลีบแม่อย่าอึมครึมนะ ต้องออกมาแสดงว่าไอ้นอกบัญชีเนี่ยมันมีอะไรบ้าง และที่สำคัญเนี่ยนะ แม่กลีบอ่ะจะแบ่งยังไง
ถ้าฉันพูดไปแล้วเดี๋ยวไม่มีใครเชื่อเนี่ยนะ เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน งั้นฉันน่ะไปขอร้องท่านนายอำเภอให้มาเป็นคนกลางให้จะดีไหม
คนกลางเชื่อได้แค่ไหนว่าจะไม่เข้าข้างแม่กลีบ
แม่จ๊ะ
อะไร
ใครอยากได้อะไร ก็ให้เขาไปเถิด จะได้สิ้นเรื่อง แย่งกันอย่างนี้อายเขานะแม่
แต่สมบัติเป็นของพ่อเพิ่มคนเดียวนะลูก พ่อเพิ่มทำมาค้าขาย ไม่เห็นพี่น้องคนไหนจะช่วยเหลืออะไรมีแต่จะมาขอไม่เห็นจะมีใครเหลียวแล ที่ตอนนี้อยากจะได้
สมบัติเก่าของพ่อแม่ฉันเนี่ยนะแม่กลีบนะกับลูกน่ะจะมาเอาไปหมดได้ยังไง
พี่จำได้ไหมตอนที่ฉันน่ะแต่งงานกับพี่เพิ่มใหม่ๆเข้ามาอยู่ครอบครัวกงสีของพี่แทบจะล้มละลาย ฉันน่ะกับพี่เพิ่มช่วยกันหาช่วยกันกู้ไปใช้หนี้เขาไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่กว่าจะเกิดดอกออกผลเหมือนอย่างทุกวันนี้ พี่จำได้ไหมล่ะ
แต่แม่กลีบก็อย่าลืมนะว่าแม่กลีบน่ะไม่ใช่มีแต่แม่กลีบคนเดียวนะยังมีฉันแล้วก็มีญาติพี่น้องอีกตั้งหลายคนน่ะ แม่กลีบจะคุบเอาไปคนเดียวยังไงอ่ะถ้าฉันไม่ยอมอ่ะ แล้วใครจะยอมอ่ะ แม่กลีบถามถูกต้องไหม
พิน อ้าว
ไม่หลับไม่นอน
พ่อเองหรือครับ สวัสดีครับ
อ้าวพ่อเสมเอง มาเข้ามาในบ้านเถอะไป เข้ามาเข้ามา
ขอบคุณครับ
ไปเดี๋ยวพ่อไปเรียกพินให้นะ ตามสบายนะ
พี่เสม ทำไมมาดึกดื่นอย่างนี้
พี่คิดถึงพินนะอยากคุยด้วย
พี่เสมเป็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะมาหาพินซะดึกดื่นเชียว หรือ พี่เสมมีเรื่องไม่สบายใจ
พิน พ่อว่าอะไรบ้างไหม
พี่เสมยังมองไม่ออกอยู่เหรอจ๊ะ พ่อพินอะชอบพี่นะ ถึงอนุญาตให้พี่อะเข้ามาในนี้ได้
ที่บ้านพี่เนี่ยวุ่นวายกันเหลือเกิน พี่อึดอัดใจทนไม่ไหวก็เลยออกมา
เรื่องอะไรหรือพี่
ตั้งแต่พ่อตายก็มีอยู่เรื่องเดียว ญาติทางพ่อมาทะเลาะกับแม่ทุกวันเรื่องแบ่งมรดกกัน ก่อนพ่อพี่จะจากไป พ่อกอดสมบัติเอาไว้แน่นกลัวว่าใครจะมาแย่งไป แต่พอหมดลมหายใจ พี่ก็ไม่เห็นว่าพ่อจะเอาอะไรไปได้สักอย่าง
แหมดูพูดเข้า
ก็เรื่องจริงนี่นะพิน ดูสิ ตอนนี้ญาติพี่เนี่ยยังแย่งสมบัติกันไม่สิ้นสุด แม่พี่ก็ร้องไห้ทุกวัน เพราะว่าญาติเนี่ยทะเลาะกันเอง สมบัตินี่แบ่งอย่างไรก็ไม่ลงตัว ต่างคนต่างก็โลภอยากได้กันไม่สิ้นสุด
แล้ว พี่เสมจะจัดการอย่างไร
ใครโลภอยากได้อะไร พี่ก็บอกกับแม่ ว่าให้เขาไปเสียเถิดจะได้สิ้นเรื่อง พี่ไม่อยากได้อะไรทั้งนั้น
พี่เสมจ๊ะ พินน่ะรักพี่เสมนะ แต่พินไม่อยากให้ใครมาแย่งสมบัติของพี่
พี่อยากแต่งงานกับพินเร็วๆ
แล้วถ้าพี่จะแบ่งมรดกให้คนอื่นหมด พี่จะแต่งงานกับพินได้หรือ พี่จะเลี้ยงดูลูกเมียได้อย่างไร
สวัสดีครับนายอำเภอ เชิญด้านนี้ครับ
ใช่ ถูกต้อง
นี่ขอรับเอกสารทั้งหมดของพ่อ
นี่ก็เป็นญาตินะไม่กี่จะแบ่งปันให้เขาทั่วๆไปไม่ใช่
เราก็มีส่วนทุกคน
ใช่
เอาละ ทุกคนฟังทางนี้ฉันได้อ่านใบสำคัญเหล่านี้แล้วเนี่ย ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะ
ไม่มีปัญหาได้ยังไงท่านนายอำเภอแล้วถ้าเกิดมีใครสักคนนะคิดไม่ซื่อเนี่ยนะปลอมแปลงเอกสารเนี่ยท่านนายอำเภอจะว่าไง ใช่ค่ะ อะ จะว่าไงจ๊ะ
ใจเย็นๆไว้ก่อนปัญหาทั้งหลายเนี่ยเกิดจากพวกเรา อย่าหาว่าฉันสอนเลยนะ ถ้าตกลงกันไม่ได้ก็ต้องไปศาล
อย่าเสียเวลาเลยนายอำเภออะไรเป็นอะไรอ่ะใครได้เท่าไหร่ก็แบ่งก็ดีกว่า
ใช่ควรจะเป็นแบบนั้นนะใช่ไหมไม่ใช่โอ้ยมีอะไรแล้วก็ต้องไปต้องไปมันเสียเวลานะโอ้โหอย่างนี้ไม่ต้องทำมาหากินกันเนี่ย
ใช่ไม่ใช่มา ว่า แบ่งกันเนี่ย ใครได้เท่า ในส่วนอะไรอาจจะ
เอาละเงียบก่อนฉันได้พิจารณาแล้วนะ และขอรับรองว่า เอกสารทุกชิ้นเนี่ยเป็นของจริงผู้ตายได้แสดงเจตนารมณ์ไว้ว่าบ้านหลังนี้ ก็ยังเป็นของผู้ตายอยู่แต่ทรัพย์สินอื่นๆ ทั้งโรงสีบริษัทค้าข้าว ที่ดินทุกแปลงนับสิบ ก็ต้องมาแบ่งกันระหว่างภรรยาของผู้ตายแล้วก็พี่น้องของผู้ตาย มีเท่าไหร่ทุกคนก็ต้องแบ่งกันไปตามนั้น
เห็นไหมแม่กลีบ นี่ตระกูลนี้นะไม่ใช่มีแต่แม่กลีบกับลูกชายสองคนเท่านั้นนะ
ใช่ใช่ ต้องมีส่วน
มีฉันแล้วก็เนี่ยมีญาติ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 อีกตั้งหลายคนเพราะฉะนั้นแม่กลีบจะฮุบเอาไว้คนเดียวไม่ได้ต้องแบ่งไปให้เขาทั่วๆกันเข้าใจไหมแม่กลีบแม่กลีบจะทำอะไรโดยที่แม่กลีบไม่นึกถึงคนอื่นนั้นมันใช้ไม่ได้
นั้น ไม่ยอมอยู่แล้ว คนเดียวนะไม่ ได้คนกัน ไม่ ยอมอยู่แล้วใช่
ใช่ไหม เราจะทำอะไรนะเราก็ต้องนึกถึงคนอื่นก็บ้างสิไม่ใช่ว่ามีตัวคนเดียวเนี่ยคุณจะ
ไม่ใช่เอาคนเดียว
แม่ แม่จ๊ะ แม่ แม่
อ้าวพ่อเสม
สวัสดีขอรับ
พอดี
พินอยู่หรือไม่ขอรับ
แล้วเรื่องที่บ้านหายวุ่นแล้วหรือ
เรียบร้อยแล้วหลังจากที่แบ่งสมบัติกันออกไปนะครับ แต่แม่ก็ยังทำใจไม่ได้ บ่นอยู่ทุกวัน ผมไม่อยากฟัง ขอโทษนะครับ พินอยู่หรือไม่ครับ
นอนหลับไปนานแล้ว
ผมขอขึ้นไปรอบนบ้านได้ไหมครับ
ไม่เอาหน้า ดึกดื่นป่านเนี้ยชาวบ้านเขาจะนินทากันได้ เดี๋ยวพินเขาก็คงไปหาเองแหละ แล้วพ่อเสม ไม่ต้องมาที่นี่หรอกนะให้ใครที่บ้าน มาตามก็ได้ พ่อเสมอะ เดี๋ยวนี้ไม่ได้ร่ำรวยเหมือนเก่า พ่ออยากจะให้ลูกพินน่ะ ตัดใจจากพ่อเสมซะ นายสมเกียรติ ลูกชายเจ้าของร้านทองเขารวยกว่าเป็นไหนๆแล้วอีกอย่าง เขาก็รักลูกพินมานานแล้ว
แต่ พินรักพี่เสม พินทำใจไม่ได้
อยู่กับคนรวยมันสบายกว่า ความรักก็ไม่กินไม่ได้หรอก
เสมเป็นอะไรไปหรือ ดูท่าทางมันก็สบาย
ขอรับ เกิดเป็นคน พอโตขึ้น ได้รับรู้มากขึ้น ความทุกข์ก็เพิ่มมากขึ้นเป็นเงาตามตัวนะขอรับ
ทันทีที่จุติ สุขทุกข์ก็ก่อเกิด ไปทางไหนสุขทุกข์ก็ตามไปด้วย คนจนก็ทุกอย่างหนึ่งคนรวยก็ทุกอย่างหนึ่ง คนสมหวังก็ทุกข์คนผิดหวังก็ทุกข์
สมหวังก็ทุกข์ด้วยหรือขอรับ
ทุกข์ เพราะกลัวว่าสิ่งที่เป็นสุขนั้นมันไม่ยั่งยืน มีคนรักก็กลัวว่าคนรักจะเปลี่ยนไป ทั้งๆที่ความรักมักไม่มีเหตุผลแต่คนก็ชอบที่จะหาเหตุผลให้กับความรัก มีทรัพย์สมบัติก็กลัวว่ามันจะสูญหายไป
มีทางพ้นทุกข์เหล่านั้นไหมครับ
พระพุทธองค์ตรัสรู้อริยสัจสี่มานานแล้ว แต่แนะนำให้พวกเราทดลองทำโดยไม่ต้องเชื่อ แต่พวกเราก็ไม่พ้นทุกข์ เพราะอะไร ลองคิดดู
แล้วกระผมจะรู้ได้อย่างไรขอรับ
ในพระธรรมมีคำสั่งสอนอยู่มากมายขึ้นอยู่กับว่าเราตั้งใจเรียนตั้งใจปฏิบัติหรือไม่ หลวงพ่อบวชมาถึงทุกวันนี้บอกเธอได้ว่าเขตวัด และผ้าเหลืองที่ห่มเนี่ย ป้องกันทุกข์ได้หลายอย่าง
จ้ะตัวนี้แหละนะจ๊ะ
พิน พิน
ออกไหมอุ้ยเสีย
พินเป็นอย่างไรบ้าง หายไปไหนมา พี่รอพินทุกวันแต่ไม่เห็นพินมา ให้เด็กที่บ้านไปตาม ก็บอกว่าไม่อยู่บ้าง ไม่ว่างบ้าง
อ๋อเปล่านี่จ๊ะ ฉันก็อยู่แถวเนี้ยแหละ ไม่ได้ไปไหนหรอก
นี่พินมาซื้อชุดที่ดูไว้เมื่อวันก่อนหรือ
อ๋อเปล่าเปล่าดูไว้เฉยๆจ้ะ พี่เสม พินต้องรีบกลับบ้านนะจ๊ะ พ่อเขารออยู่ ขอตัวก่อนนะ
จ้ะ พิน พี่คิดถึงพินนะ แล้วพี่จะแวะไปหาพินที่บ้าน
เสม ไปวัดมาเป็นยังไงบ้างลูก ลูกหาอะไรอ่ะ
แม่จ๊ะ แม่ว่าแหวนวงนี้ดีไหม
ลูกจะไปทำอะไร
ฉันว่าถึงเวลาที่ฉันจะต้องเอาไปให้พินแล้วล่ะจ้ะ
แต่แหวนแต่งงานเนี่ยแม่เตรียมไว้ให้แล้วนะลูก ขอให้เขาอะรักลูกของแม่จริงๆเถิดนะ